สวัสดีตอนเช้าค่ะพี่น้องค่ะยายพร คนเก่าคนเดิมมาอีกแล้วจ้า ช่องไลฟ์สไตล์ยายพรสวีเดนเด้อจ้ะพี่น้อง หนาวพี่น้อง เดี๋ยวยายพรพาชมพระอาทิตย์ขึ้น ตอนเช้าๆจ้ากำลังเดินทางไปเฮ็ดงานจ้ะ ชมพระอาทิตย์บรรยากาศดีๆนำกันจ้า ดูพระอาทิตย์กำลังขึ้น หกโมงกว่าๆหกโมงสี่สิบแล้วจ้ะพี่น้อง มาย่างไปนำกันพี่น้องชม ฟาร์มแกะชมฟาร์มงัวไปนำจ้ะ เจ้าค่ะเขาเจ้าเลี้ยงงัวเลี้ยงแกะนำในนี่เลี้ยงเป็ดเลี้ยงไก่พร้อมพี่น้อง เฮ้ยที่เขาเจ้าเป็นร้อยๆไร่นี่ สะอ่อนซ่อน ต้นไม้ใหญ่ๆข้างทางงามๆต้นสะเดาเด้พี่น้องนี่ เนี่ยยายพรบ่ฮู้มาอยู่นี่ตั้งโดนเนาะ ย่างผ่านเป็นสามสี่ปีแล้วบ่ฮู้ว่านี่คือต้นสะเดา อันเป็นแถวเลยจ้ะเป็นแถวเลย เป็นแถวเลยนะจ๊ะต้นสะเดา มาเล่น YouTube นี่ล่ะเขามาอัน เฮ็ด YouTube นี่ล่ะก็เลยฮู้ว่านี่คือต้นสะเดาแต่ก่อนย่างผ่านซื่อๆพอมาเข้า YouTube เห็นเขาเจ้าอ้าวกิน กินได้ตัวนี้เพิ่งรู้ค่ะ สวยนะคะเนี่ยเบิ่งแหน่พระอาทิตย์กำลังขึ้นสวยงามตามท้องเรื่องมากเลย เสียงไก่ก็ฮ้องเอกอีเองเอง <laughs> สวยๆจ้าบรรยากาศสวยๆให้ชมจ้าพี่น้องจ้า บรรยากาศยามเช้าหกโมงสี่สิบ สวยๆมีหมอกบางๆจ้ะ นี่ค่ะเย็นเด้นี่ยายพรเย็น แกะ จ้องหน้าเราว่าเราทำอะไร เออพากันหยุดกินหญ้าแล้วก็มองมาที่เรา อืม มาแล้ว ก้ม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  เขาคิดว่าเราจะเอาอาหารมาให้เขามั้ง ขนถ้าอัน ถ้าตัดขนออกเนี่ยพี่น้องเหลือตัวน้อยหน่อยเด้เนี่ย อันนี้คืออ้วน เหมือนกับตัวใหญ่อะเพราะขนจริงๆแล้วไม่มีตัวจะเล็กนิดเดียว เวลาอัน เพิ่นตัดขนออกแล้วเนาะตัวน้อยเดียว ว่าไงคะ คุณหมอรอนคุณหมอรอน นี่จ้ะ เทิงฟาร์มแกะเทิงฟาร์มงัวพี่น้อง แบ มีแกะขาวแกะดำ ว่าไง ว่าไงจ๊ะ ไม่มีอาหารให้หรอก เดินมาเป็นกลุ่มเลยพี่น้องเอ้ย เขานึกว่าเราจะเอาอาหารมาให้เขา ว่าไงคะ God morgon God morgon Ingen mat nej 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 Jag har ingen mat Nej Nej No mat no mat <laughs> Ingen mat ไปแล้วมาเลยพี่น้อง No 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 ไม่มีอาหารค่ะ ที่รักไม่มีอาหารนะคะ โน่นกลุ่มนู้น ไม่มีอาหารนะคะ ดูดู ไม่เอาไม่เอาไม่มา ไม่มีอาหารให้ โอ้ยมอมแมมเลยเนี่ย ขนเป็นตะหนุ่มเนาะพี่น้องมึงเนี่ย ว่าไงจ๊ะฮัลโหล อย่าห้อยเงินหมด เนี่ยแกะดำ โน่นไปโน่นโน่นกินหญ้าโน่นไป ไปกินหญ้าไป ที่นี่ไม่มีอาหารจ้าไปกินหญ้าไปโน่นโน่น จะเดินไปส่งเหรอ ฮะจะเดินไปส่งเหรอคะ มีแต่ตัวอ้วนๆ ถ้าตัดขนนี่ก็ พร้อมกระหล่องกล่องเลยเด้เนี่ย ถ้าตัดขนเนี่ย ไปแล้วค่ะ จะไปทำงานไม่ได้เอาอาหารมาให้ ไม่มีอาหารจ้ะไม่มีอาหาร เนาะ เนาะฟังรู้เรื่องไหมเนี่ย <laughs> เฮาเศร้า เฮาบ่เดินมันกะหยุด เบิ่งเฮาเดินมันสิมานำบ่พี่น้อง ไปแล้ว Hej då Hej då Vi ses imorgon. Vi ses. Ja, det säger vi ses snart. มันจะมีสองกลุ่มอยู่หมู่พูนไกลๆที่ทำงานยายพรก็มีอีกกลุ่มหนึ่ง สวยเลย น่ารักเนาะ มานี่ เห็นไหม ว่าไง หิวข้าวเหรอฮะ นี่ เขาให้จับด้วยนะคะพี่น้องค่ะ เขาให้จับด้วย โอ้ยน่ารักเชียหนึ่งศูนย์เก้า number เขา หนึ่งศูนย์เก้าจะบอกเลขยายพรบ่นี่ฮะ ย่างมาหายายพร หนูหิวข้าวเหรอ ฮะ ไม่รู้เขากินอะไรเนาะพี่น้อง แต่ว่าเห็นเขากินหญ้านี่แหละ เขามีอาหารอันนอกเหนือจากหญ้าบ่ อาหารเม็ดอะไรประมาณนี้เนาะ เราก็ไม่รู้ ไปแล้วนะคะ ไปแล้ว ไปทำงาน bye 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 ไปแล้ว Hej då hej då บ่ย้านคนเนาะ อืม ตอนแรกเรานึกว่าเขาจะวิ่งมา ชนเราเปล่าเขาวิ่งมาเขาหิวข้าวกันมั้ง ไปแล้วจ้า Hej då hej då เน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  jag har ingen mat Har ingen mat ไปละ Hej då โอ้ย จ๊ะเอ๋จ๊ะเอ๋ สาวสาว หนุ่มๆสาวสาว ขนปุยปุยนะคะ เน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  no ไปละ Hej då เดินมาแล้วก็มาเจองัวหน้าแพนด้า ใช่ไหมคะ สีดำแต่หน้าคือหมีแพนด้าพี่น้อง เบิ่ง คอมัน ตัวเบ้อเริ่มเลยดูดิ ป๊าดมันตัวใหญ่แต่สันทอสร้างเลย งัวอิหยังมันตัวใหญ่คักแท้ หน้าก็บักใหญ่โตก็บักใหญ่พี่น้องเอ้ย เนี่ย คนละไซส์เลยกับงัวไทยแหม <laughs> ตัวใหญ่แรง เขาเรียกงัวอะไรเนี่ยงัวโคนั่นแหละพี่น้อง อันอิหยังก็โคนม มันแน่ตัวบักใหญ่หนึ่งแต่นี่มันผู้ชายนะมันตัวผู้นะนี่หน้ามันตัวใหญ่ใหญ่ โน่นตัวเมีย คุณตัวเมียพี่น้อง แล้วก็ลูกมันตัวเล็กๆมีสองสีนะคะสีดำ งัวสีดำพี่น้องสีดำว่ามันหมีแพนด้าหน้าขาว ไอ้ตัวสีน้ำตาลก็หน้าขาวตัวสีดำก็หน้าขาว เนี่ยตัวนี้ใหญ่มากจริงๆนะพี่น้อง ถ้าพี่น้องเห็นจริงๆนี่คือตัวมันใหญ่มากเลยเด้ค่ะ ตัวเขาใหญ่มากน่ากลัวมากกลัวเขาวิ่งเข้าหาเนี่ย เขาบอกทำอะไรเนี่ยเธอมาถ่ายรูปฉันทำไมประมาณนั้นบ่ เขาแล้วก็มองแหมมองแบบหาเรื่องอะนะ
Too close, so baby, just go
<laughs> ย้านเป็นตามันแล่นใส่ แต่เขาก็มีลวดอยู่ดอกพี่น้องแต่มันก็กันบ่ได้ดอกค่ะมันสิวิ่งอีหลี แต่บ่รู้ลวดนี่มีกระแสไฟบ่ จะชมบรรยากาศไปเนาะพี่น้องข้างทางก่อนถึงที่ทำงานแล้วก็เดินชมป่าเขาลำเนาไพร ชมงัว ชมแกะไปละพี่น้องมันผ่าน ทาง โอ้ยเมื่อย เบิ่งอันตัวพุ่นแหมเพิ่นจ้องอยู่เพิ่นกำลังท้องมั้งเนี่ยตัวสีดำอยู่ข้างในพุ่น จ้องว่าทำอะไรใครน่ะ นะคะสวัสดีค่ะ Good morning Morgon พอเรื่องว่าสวีเดนก็ต้องเว้าภาษาสวีเดนล่ะพี่น้อง นี่ล่ะจ้า ชีวิต ต่างแดนในอีสานสวีเดน ต้นไม้ก็กำลังเปลี่ยนสีอยู่พี่น้อง สีเขียวอ่อนลงจักหน่อยมันก็สีเหลืองแล้วบัดนี้ สวยๆพระเจ้าเลี้ยงปล่อยแล้วก็แค่เฮ็ดรั้ว ลวด บ่ฮู้มีกระแสไฟบ่กั้นไว้ซื่อๆนะคะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางเดินไปทำงานของยายพรจ้ะพี่น้องจ้ะ อยู่ในป่าบ่มีรถเมล์ผ่านพี่น้อง นี่จ้ะ อันนี้ผ้าลายๆนี่คือสัญลักษณ์อันว่า เขาเจ้ามีล่าสัตว์อยู่ในป่านี่พี่น้องเขาเจ้าก็สิติด สัญลักษณ์ไว้คนก็สิฮู้แม่นบ่ให้ระวัง อย่าเข้าไปเดี๋ยวมันจะโดนลูกหลง ในป่านี่เขามีการล่าสัตว์เขาเริ่มแล้วพี่น้อง อันฤดูล่าสัตว์เขาเจ้า ไปละค่ะสำหรับคลิปนี้ยายพรก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ยายพรด้วยนะคะ อย่าลืมสำที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อๆไปของยายพรค่ะ ไปละค่ะ บ๊ายบายหวัดดีจ้า